สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา random นะคะข้อความนะ คือถ้าวันนี้เราอยู่ในวันสำคัญเนาะลี่ก็จะมาเปิดไพ่ในเรื่องของการ random นะคะ สิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะอยากที่จะบอกอะไรกับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดู ใบที่ตกไม่นับนะ มาใบที่หนึ่ง คุณน่ะที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย คุณอยากที่จะ มีคือสิ่งที่คุณพยายามมาตลอดอะหรือสิ่งที่กำลังทำอยู่อะ คุณจะสำเร็จในอีกไม่ช้านี้นะ ลี่เห็นในเรื่องของการที่คว้าชัยชนะมาจากสิ่งที่เราทำด้วยตัวของเราเองได้ เนี่ยเป็นใบเนี่ยเป็นช่อมะกอกขึ้นมา แล้วก็เป็นแบบการเฉลิมฉลองอะ่ะเหมือนคนไปรบมาแล้วเอาชัยชนะมาค่ะ อ่ะใบต่อมานะคะ อันนี้ใบที่หนึ่งนะ ใบที่สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร ขอหนึ่งใบ เป็นไปได้ค่ะว่าช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยเนาะเดินทางบ่อยหรือการทำอะไรของคุณเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับการที่เราจะต้องเขาเรียกว่าการเดินทางระยะไกลหรือการออกไปไหนออกไปข้างนอกบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะ เอาความสำเร็จมาให้กับเรานะคะในช่วงนี้นะถ้าเราเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะต้องอาศัยการเดินทางออกไปเพื่อที่จะไปทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มานะคะเนาะ ต่อมาค่ะ สำหรับ อันสุดท้ายแล้วนะคะ คำว่าไปเอาอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ อะไรที่เราไม่ถนัดอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่เก่งพอให้ออกไปหาเอาสิ่งนั้นมานะคะลี่แค่รู้สึกว่าเราจะได้โอกาสจาก โอกาสใหม่ๆหรืออะไรที่ใหม่ๆที่เราได้ทำได้เรียนรู้นะคะถึงแม้เรายังจะไม่ได้เก่งมากแต่ลี่มองว่าพอย้อนกลับไปแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นไพ่ย้อนออกกลับไปว่าการทำของเราซ้ำๆย้ำๆหรือไม่ถนัดก็ฝึกฝนออกไปฝึกออกไปฝนนะคะแล้วเดี๋ยวความสำเร็จเนี่ยจะบังเกิดขึ้นกับเรานะคะในไม่ช้านะคะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ได้พลังงานดีๆแบบนี้กลับไปนะคะบ๊ายบายค่ะ